บังเกอร์ด้วยครับ อย่าประมาทนะครับ อย่าประมาท
ขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้ว อย่าวิ่ง อย่าวิ่ง ระวัง ระวัง ระวัง
บั้งไฟตะไลนี่จะแตกหลายที่หลายครั้งนะครับ
อย่าเข้าไปใกล้นะครับ แตกหลายครั้งนะครับ
ดีนะบ่แตกมาทางเฮา
โอ้เจ้าดอกสะแบง พอถึงปลายแล้งก็ร่วงก็โรย ฝนบ่ตกบ่ฮ้อยก็ถึงเวลาขอฟ้าขอฝน คนที่อยู่เมืองไกลคิดถึงบ้านบ่ที่จากไปโดน โอ้ฮะโอละนอ พิณยังโตดตีตง ยังโตดตีตง ยังโตดตีตง เฮายังห้าวยังดง เฮายังตุ้มโฮมกันเฮ็ดบุญใหญ่ คนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับมายามกันบ้างเป็นไร โอ้ฮะโอละนอ ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้ง มาโอบกอดความหลังที่เฮายังคุ้น ที่เฮายังไม่ลืม มาโอบกอดความรักพักใจหายเหนื่อย หายเหนื่อย คืนหวนมาแผ่นดินอีสาน